สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนในหัวข้อที่หลายคนอาจเคยสงสัย หรือบางท่านอาจจะยังไม่เคยได้คิดลึกๆมาก่อน นั่นคือคำถามที่ว่าทำบุญกับใคร ได้บุญมากที่สุด เวลาที่เราพูดถึงการทำบุญ เชื่อว่าหลายๆ คนคงจะนึกถึงการไปวัด ใส่บาตรทำสังฆทาน หรือการถวายอาหารเพลแด่พระสงฆ์ บางคนก็อาจจะนึกถึงการบริจาคช่วยเหลือคนยากไร้ การช่วยเหลือสัตว์จรจัด หรือแม้แต่การรักษาศีลภาวนา แต่ถ้าให้ตอบคำถามจริง ๆ ว่าทำบุญกับใครแล้วได้บุญมากที่สุดคำตอบนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องการให้สิ่งของหรือเงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเจตนาที่เรามี และผู้ที่เราเลือกทำบุญด้วยด้วย ก่อนอื่น เรามาเริ่มกันที่คำว่าบุญกันก่อนคำว่าบุญในทางพระพุทธศาสนาหมายถึง ความสุข ความดี ความเจริญ ที่เกิดจากการกระทำอันเป็นกุศล การทำบุญไม่ได้มีแค่การให้ทาน รวมถึงการรักษาศีล การเจริญภาวนา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญมีสามประการได้แก่ ทานมัย บุญที่เกิดจากการให้ทาน ศีลมัย บุญที่เกิดจากการรักษาศีล ภาวนามัย บุญที่เกิดจากการเจริญภาวนา ดังนั้น เมื่อเราพูดถึงการทำบุญกับใคร ก็ไม่ได้หมายความแค่การให้สิ่งของเท่านั้น แต่รวมถึงการทำดีต่อบุคคลนั้นๆด้วย การทำบุญกับบุคคลต่างๆ หนึ่ง ทำบุญกับพระสงฆ์ พระสงฆ์ถือเป็นเนื้อนาบุญที่สำคัญ เพราะพระสงฆ์คือผู้สืบทอดพระศาสนา การถวายปัจจัยไทยธรรมแก่พระสงฆ์นั้น ถือว่าเป็นบุญใหญ่ ตัวอย่างที่เราเห็นกันชัดๆ คือ การใส่บาตรในตอนเช้า เราได้บุญทั้งจากการให้ ทั้งจากการเคารพในพระธรรมวินัย แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าพระไม่ใช่พระแท้ หรือผู้รับไม่ใช่ผู้ทรงศีล บุญก็อาจจะลดลง พระบุญนั้นขึ้นอยู่กับทั้งผู้ให้และผู้รับ สอง ทำบุญกับพ่อแม่ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุญใดเสมอด้วยการบูชาบิดามารดาไม่มี พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณสูงสุด เลี้ยงดูเราตั้งแต่เกิด ให้ร่างกาย ให้ชีวิต ให้อาหาร ความรัก ความอบอุ่น แม้เราจะเอาทรัพย์สินเงินทองทั้งโลกมาทำบุญกับพระ แต่ถ้าไม่เคยดูแลพ่อแม่ บุญก็อาจไม่ยิ่งใหญ่เท่าการกราบเท้าพ่อแม่เพียงครั้งเดียว มีเรื่องของพระสารีบุตร ที่กลับไปอุ้มแม่ที่ไม่เคยศรัทธาพระพุทธเจ้า จนแม่ได้เห็นธรรมและเกิดศรัทธา สาม ทำบุญกับผู้ยากไร้และสัตว์ที่ต้องการความเมตตา การให้แก่ผู้ยากไร้ ผู้ขาดโอกาส หรือสัตว์ที่ต้องการความเมตตา ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เพราะเป็นการช่วยเหลือคนที่ไม่สามารถตอบแทนเราได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ให้แก่คนจนได้บุญมาก เพราะเขาเป็นผู้มีความทุกข์มาก การให้แก่เขาเหมือนการประคับประคองชีวิต คนที่ถวายอาหารชิ้นเล็กๆให้พระพุทธเจ้า แม้อาหารนั้นจะน้อย แต่เจตนาบริสุทธิ์บุญกลับมากมาย สี่ ทำบุญกับตนเอง หลายคนอาจลืมคิดว่า ตัวเราเองก็คือผู้ที่ควรทำบุญด้วย การรักษาศีล การฝึกสมาธิ การภาวนา ถือเป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินทอง แต่เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะเปลี่ยนแปลงจิตใจเราโดยตรง ถ้าใจเราสะอาด สงบ เบิกบาน นั่นคือบุญที่แท้จริง ทีนี้เรามาพิจารณาคำถามหลักของวันนี้ว่า ทำบุญกับใครได้บุญมากที่สุด คำตอบอาจจะแตกต่างกันไปตามมุมมอง ท่านเน้นไปที่พระธรรม ก็ต้องบอกว่าพระสงฆ์คือเนื้อนาบุญ ถ้ามองที่พระคุณก็ต้องตอบว่าพ่อแม่ ถ้ามองที่เมตตา ก็อาจตอบว่าผู้ยากไร้และสัตว์ทั้งหลาย ถ้ามองที่การพัฒนาจิตก็คือตัวเราเอง แต่ตามพระพุทธพจน์แล้ว การทำบุญกับพ่อแม่ถือเป็นอานิสงส์สูงสุด เพราะพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก เป็นผู้ให้ชีวิต ผู้มีบุญคุณเหนือสิ่งอื่นใด เจตนาก็สำคัญเช่นกัน ถ้าเราทำบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผล ไม่ถือตัว นั่นคือบุญสูงสุด แต่ถ้าเราทำด้วยหวังผลตอบแทน บุญก็อาจลดลง ผมอยากจะทิ้งท้ายว่า การทำบุญทำได้กับทุกคน ทุกที่ ทุกเวลา แต่ถ้าให้ตอบว่าทำบุญกับใครได้บุญมากที่สุด คำตอบก็คือพ่อแม่ของเรานี่เองครับ ดังนั้นถ้าใครยังมีพ่อแม่อยู่ อย่าลืมดูแลท่าน กราบเท้าท่าน พูดดีกับท่าน ถ้าใครที่พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว ก็สามารถอุทิศบุญกุศลให้ท่านได้ และที่สำคัญ อย่าลืมทำบุญกับตนเอง ด้วยการฝึกสติ รักษาศีล และเจริญภาวนา ขอให้ทุกท่านที่ฟังพอดแคสต์นี้ได้รับแรงบันดาลใจในการทำบุญ และขอให้บุญนั้นเป็นเหตุให้ทุกท่านประสบความสุข ความเจริญ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้าครับ